ำกองประจำกองไว้ม้วน เด็กวัดพระหลักมุขเขา ประจำกองประจำกองไว้จะได้รอ มาชักภาพไว้เป็นประวัติการ ในการรอพระทองคำมาเลย
ทองคำนะคะ อนุโมทนาสาธุ
ชักภาพไปทองคำลุก โอ๊ย ยังไม่ว่าพี่ว่าดังว่ะ ไปว่าไปน้ำโมดอก เพราะว่าถ้าพระเจ้าวัดวัดดานเด้อตกสั่งเราไม่ย้อน คือสีบัตรยิ่งเป็นแม่อยู่ คอยกระดื้อกระดื้อ ให้สักพระสัญญาในเรื่องธรรมะจะได้มุ่นพระ สวดเถื่อ มีสายสูตรว่า สายศีลมาโยมให้โมโยมในที่น้ำโมมีติ อ่ะในมนต์กันหน่อย
ชยันโต โห ธิยา กยา นังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะ เกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัมปพุทธานังอาคาปโต ปโมทาติ สุนัขตังสุมังคาลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินังนิกาตวานาลวันตเต ปาทากิเน จยันโต โพธิยาโมเล สกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินังนิกัตตวานะลพันตเต ปทักขิเน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะ สัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโต จัตุยิตังธัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินังนิกัตตวานะลพันธเต ปทักขิเน
ว่าตามแต่ละตามเลยพุทโธ อุปโนโลเจ พุทโธ อุปโนโลเจ พุทโธ อุปโนโลเจ สาธุ ว่าคำนี้ล่ะเขาจะได้เป็นผู้ได้สั่งพระน้ำเปิดสุภูทุกคนย่ำไปงานใดกระสังย่ำเปิดไปรอพระที่ใส่กระสังอันนี้เป็นคาถามาตาพอตาเมียเพื่อให้เขียนใส่ใบล่างไว้ในบาตรแล้วไปบรรจุไว้ในพระเขียนว่าพุทโธอุปโนโลเจ คันแปลเป็นภาษาบ้านเฮาว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก เฮาจับคาถานี้ไว้ไปตัวใส่กระสีเกิดความศักดิ์สิทธิ์ ต่อไปจะเป็นการถวาย ตั้งลำ พร้อมทั้งจุด บังภูไฟไฟแห้งเสียงอีสานทุกประการ ที่มีอยู่
จำนวนแบบ
เดี๋ยวของไหนล่ะเด็กของมีที่เอา
มาปุ๊บมันจะมี ตัวที่มันติดอยู่กับตัวหล่อ พอเสร็จแล้วปุ๊บตัว
ไม่ที่ยับบอกเนี่ยมันเจ้าห้าเขาไปทางนั้นคนนี้เขา
ตัวนั้นสำคัญมาก
ลุกนั่งนี้
คนไม่รู้ไม่ได้ ส่วนมากช่างหล่อนั้น